หาเสียงหรือเปล่าครับท่าน
ตอนนี้นะคะก็
ตู่
พูดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะให้คนปทุมมหานครเนี่ย
บรรยากาศรอบๆสนามนะคะ
บรรยากาศของต่างจังหวัดเพราะผมเด็กต่างจังหวัด
กองเชียร์ก็คือเยอะมากตอนนี้
ไม่ใช่ ปริมณฑลครับปริมณฑลนะผมอยู่ปทุมธานี นะ
เอาปรากฏว่าฟ้าผ่าอยู่ด้วยนะตรงนั้น
ไม่ใช่ครับ ไอ้ปีมึงอย่าไปจับกูนะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ
นายกตู่หรือตุ่ม
เป็นการอ่าเป็นการแข่งขันฟุตบอล
ขั้วขั้วนะฮะขั้วมัน ขั้วมีปัญหานะครับ
อาวุโสนะคะ
นะเพราะวันนี้มีหลายขั้วนะฮะเดี๋ยวมีปัญหาแน่
นี่ นี่
นะหลายขั้วเลยดูแล้วทีมดูอยู่อะ
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
หลายขั้วนะฮะคือขั้วเสือนะ
สองนิ้วก่อนสองนิ้วก่อนค่ะ
แต่เรามานี้เราเป็นพวกเดียวกันหมด
นี่ไม่เหนื่อย นี่
นะเดี๋ยวเจอกันนะครับหลังจากฟุตบอลนะ
นี่ ก็คือจะเป็นกองเชียร์แล้วก็ผู้ที่อู้งานนะคะ
ตอนนี้กำลัง เล่นอยู่นะครับ ก็จะเป็นของสิงห์ นะกับยังบังใช่ไหม
นี่นะคะ
นะตอนนี้นะครับรู้สึกว่า
บรรยากาศ รอบๆก็คือ
นำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ทุกคนในงานนะคะคือน่ารักมากน่ารักมากนะคะ แล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมากนะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่า
friendly มากๆเลย
รวมนะรวมรุ่น นะไม่ว่า รุ่น สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะถึง ห้าสิบห้า ครับที่อยู่ในสนามนะครับส่วนหกสิบขึ้นนะครับตอนนี้เป็นกองเชียร์นะ นะนั่งอยู่นะรับบรรยากาศรับลมอยู่เต็มๆนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่ที่ชลบุรีใช่ไหม นะตอนนี้ของออสตา
นี่นะคะ
นะของพี่บอย นะบริหารนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีทาง เพื่อนนายกเพื่อนนายก
ได้ค่ะแป๊บนึง
นะ